ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ให้ดูอะไร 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 อันนี้คือเครื่องการันตีว่า ว่าโง่ ว่าฉลาด ดู อันนี้เราเรามาจากโรงเรียนมัธยมวัดดาวคะนองนะ โรงเรียนวัดนี่แหละ ผิวจะค่อนข้างดีนะ เอางี้บอกวิธีให้ ถ้าอยากสวยก็ทำตามพวก พิตตี้ เอ็ม ซี ไป ในความคิดพวกมึงไงสวย ความคิดกูว่ามันสวย ให้ดูอะไร อ่ะ ให้ดู อันนี้คือมันจะกับหัวทำไมเนี่ย อันนี้คือกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรมมอบเกียรติบัตรนี้ไว้เพื่อแสดงว่าเด็กหญิง Porntip Pouthong ให้การสนับสนุนเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมพุทธศาสนา ฉันเป็นผู้นำไง ฉันจะเป็นประธานโครงการอยู่ตลอด เป็นคือพูดง่ายๆคือชอบที่จะทำอ่ะ เออ จริง เป็นคนศาสนาแบบนี้ จะต้องเป็นประธาน คือถ้าคนโง่ๆมองก็ คนไม่มีตังค์มองก็หน้าใหญ่ มึงโง่ไง กูฝึกตัวเองอยู่ควาย แก้ตัวมัน <laughs> กูชอบ กูเป็นคนชอบทำอะไรแบบนี้ไง เพราะกูรู้ว่า ไม่ ไม่รู้ดิ รู้สึกแบบ เรา เราดีพอที่จะเป็นผู้นำได้ เออ เพราะ เพราะว่าเราพูดแต่สิ่งที่ดีอยู่เสมอไง ต่างปะล่ะ อีพวกตามๆโง่ไง ใช่ไง กูอยากได้ผู้นำไง มึงโง่ไง อยากได้ผัวที่ดี มึงเข้าใจปะล่ะ อันนี้ <laughs> อันนี้คือเกียรติบัตรของเพื่อนก็อยู่ที่กูนะจ๊ะ <laughs> เรา เรา เราสองคนเหมือนกัน เหมือนกันนะจ๊ะ ส่งเสริม อ่า มอบเกียรติบัตรนี้ไว้เพื่อแสดงว่าคุณเพชรราทุพเสนนะจ๊ะ ของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะจ๊ะ ได้ให้การสนับสนุนธรรมนะจ๊ะด้วย ได้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาของโรงเรียน โรงเรียนมัธยมวัดดาวคะนองนะคะ เป็นฝ่ายมัธยมนะ ไม่ใช่ประถม ประถมเรียนมาจากโรงเรียนเอกชน ซึ่งเป็นโรงเรียนที่โง่ที่สุดในโลก มันคุยกับพวกมัน มันโง่ เอาเปรียบด้วย อ๋อ อันนี้หนังสือสัญญาที่ดินตอนที่ไปโอนนะจ๊ะ ยังอยู่นะจ๊ะ ยังไม่ได้ขายที่ทิ้งนะจ๊ะ อันนี้ตอนสมัยเด็กๆนะ จะชอบซื้อเพจเก็บไว้ว่าจะให้น้องอยู่ ไม่รู้จะให้น้องไง <laughs> ไม่มีน้องแล้วตอนนี้ไม่คบใครละ ไม่มีเพื่อนมีฝูงละแต่น้องโง่เหมือนมึง ไม่ มึงจะ มึง ถ้ามึง ถ้ามึงทำตัวโง่ คนอื่นก็จะโง่เหมือนมึงอะดิ แล้วมึงโง่อีควาย แม่ง นี่คือธรรมะนะจ๊ะ ฉันชอบสม ฉันมาเห็นข้อดีของสมเด็จพระสังฆราชก็ตอนที่ฉันโตแล้วว่า อืม เขาทำให้เราภูมิใจนะว่าอย่างน้อยเนี่ยแกจะได้บุญก็ตอนนี้แหละ เพราะแกทำให้ฉันรู้สึกแบบเป็นโรงเรียนแบบเป็นเด็กธรรมดาที่ไม่ได้คนหน้าตาดีไม่ใช่คนสวยอะไรเลย แต่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันมั่นใจในตัวเองมากขึ้นว่าไอ้ที่ฉันทำน่ะมันดีแล้วมันถูกแล้วอ่ะ อืม ดีว่าคำพูด สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โปรดให้มีการสอบปริยัติธรรมสนามหลวง ได้ทำได้สอบไล่ธรรมาชั้นเอก นะจ๊ะ พุทธศักราชสองห้าสี่เก้าจึงให้เกียรติบัตรนี้ไว้สำคัญขอให้เจริญเป็นธรรมเป็นนิจเถิด ให้ไว้ณวันที่สามสิบเอ็ดเดือนธันวาคมพุทธศักราชสองห้าสี่เก้า มสามนะจ๊ะ อายุสิบสี่ปี จึงต้องโชว์ต้องโชว์ต้องอวดต้องอวดนี่อันนี้เอกนะจ๊ะ อันนี้อันนี้จะเป็นชั้นเอกนะจ๊ะ นะจ๊ะสอบได้ได้นะทำชั้นเอก นะจ๊ะแล้วด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นะ อันนี้ก็จะเป็นสอบได้ชั้นตรีตอนมหนึ่งโทโทตอนมสองแล้วก็เอกตอนมสาม อืมแต่ปัญหาชีวิตค่อนข้างเยอะไง ไม่สู้ชีวิตหรอกแต่แค่คิดว่า ทำให้มันดีทำทำไปเถอะอะไรที่มันดีก็ทำ เพราะว่าเราจะอยู่กับคนอื่นไม่ได้ต้องอยู่ตัวเอง